เสียงฟ้าร้องดังครืนครืน สายฝนโปรยปรายกระทบหน้าต่างห้องของต้น ชายหนุ่มที่นั่งจ้องรูปถ่าย ในมือภาพของเหมียว แมวตัวโปรดของเขาที่เพิ่งจากไปเมื่อวานมันถูกรถชนตายกลางถนนต้นยังจำภาพสุดท้ายได้ติดตาเลือดสีแดงกระจายบนพื้นถนนดวงตากลมโตของมันที่เคยมองเขาอย่างไร้เดียงสากลับกลายเป็นแววตาว่างเปล่าไร้ชีวิต ต้นไม่อาจทำใจได้เขาเลี้ยงเหมียวมาตั้งแต่มันเป็นลูกแมวอยู่ด้วยกันทุกวันทุกคืนและตอนนี้ห้องของเขาว่างเปล่าจนทนไม่ไหว เหมียว นายไปอยู่ที่ไหนแล้ว ต้นพึมพำกับตัวเองเบาๆก่อนจะปิดไฟและล้มตัวลงนอนเสียงฝนข้างนอกยังคงดังต่อเนื่อง และมีเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเบาๆตีสาม เสียงแควกดังขึ้นจากมุมห้องต้นสะดุ้งตื่นขยี้ตาก่อนจะมองไปรอบๆห้องเงามืดจากโคมไฟข้างเตียงทอดยาวไปทั่วพื้นห้อง เขาหันไปมองที่โต๊ะเครื่องแป้งนั่นไง กรอบรูปของเหมียวที่เขาวางไว้ก่อนนอนตอนนี้มันล้มลงเอง ต้นขมวดคิ้วลุกขึ้นไปตั้งกรอบรูปให้ตรงแล้วกลับมานอนต่อ คงเป็นลมพัดละมั้งเขาคิดแต่ในใจกลับรู้สึกแปลกๆไม่นานนักเสียงข่วนข่วนดังขึ้นจากประตูห้องนอนต้นรีบหันไปมองประตูสั่นไหวเล็กน้อยราวกับมีอะไรบางอย่างข่วนมันจากด้านนอก ต้นลุกขึ้นไปเปิดประตู ไม่มีใครอยู่ ต้นยืนจ้องโถงทางเดินที่มืดสนิทไม่มีวี่แววของใครหรืออะไรเลยนอกจากความเงียบและกลิ่นอับของคืนฝนตกเขาถอนหายใจกำลังจะปิดประตูแต่สายตากลับเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่พื้น รอยเท้าแมว มันเป็นรอยอุ้งเท้าเปียกๆเหมือนมีแมวเพิ่งเดินผ่านแต่ปัญหาคือเขาไม่มีแมวอีกแล้ว หรือว่า ต้นตัวเย็นวาบรีบปิดประตูแล้วถอยหลังกลับเข้าไปในห้องแต่แล้ว เหมียว เสียงร้องแผ่วเบาดังมาจากใต้เตียง ต้นกลืนน้ำลายลมหายใจเริ่มติดขัดเขาก้มลงมองใต้เตียงอย่างช้าๆและพบกับเงาตะคุ่มของอะไรบางอย่างที่มีดวงตาสะท้อนแสงสีเหลืองนวล เหมียว เสียงร้องเบาๆดังมาจากใต้เตียงต้นตัวแข็งทื่อลมหายใจติดขัดใจเต้นระรัวแต่เขารวบรวมความกล้าก้มลงช้าๆเพื่อมองให้ชัดขึ้น ดวงตาคู่หนึ่งจ้องมองตอบกลับมาจากใต้เตียงดวงตากลมโตสะท้อนแสงสีเหลืองนวลเหมือนดวงตาของเหมียวแมวที่ตายไปแล้ว ต้นรีบถอยหลังลุกขึ้นเปิดไฟทั้งห้องแต่เมื่อเขาก้มลงไปดูอีกครั้งใต้เตียงกลับว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย เขาสูดลมหายใจลึกๆพยายามบอกตัวเองว่าเขาคิดไปเองก่อนจะกลับไปนอนแต่ทั้งคืนกลับเต็มไปด้วยเสียงแปลกๆเสียงข่วนประตูเสียงของตกและบางครั้งเขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเดินอยู่บนเตียงของเขา สามวันต่อมา ต้นเริ่มรู้สึกถึงการมีอยู่ของบางสิ่ง รอบตัวเขาเห็นเงาดำแวบไปมาได้ยินเสียงแมวกระโดดขึ้นโต๊ะทั้งที่ไม่มีแมวอยู่ในห้องนี้อีกแล้ว คืนหนึ่งขณะที่ต้นกำลังนั่งดูโทรศัพท์เสียงข่วนที่ประตูดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังกว่าเดิม และตามมาด้วยเสียงกุกกักเหมือนมีคนอยู่หน้าห้อง ต้นขมวดคิ้วลุกขึ้นไปดูผ่านตาแมวของประตู ในเงาสลัวของโถงทางเดินเขาเห็นใครบางคนยืนอยู่หน้าห้องของเขาเป็นชายร่างผอมสูงใส่ฮู้ดปิดหน้ามือข้างหนึ่งถือไขควง และกำลังพยายามงัดประตู หัวขโมย ต้นรีบถอยหลังคว้ามือถือเพื่อโทรแจ้งตำรวจแต่ทันใดนั้น โฮกกกก เสียงคำรามต่ำดังขึ้นจากด้านในห้องเสียงที่ฟังดูไม่เหมือนเสียงแมวทั่วไปมันต่ำแหบพร่าและเต็มไปด้วยความโกรธ หัวขโมยสะดุ้งเฮือกก่อนที่เขาจะหันมองที่พื้นและดูเหมือนเขาเห็นบางอย่างอยู่ตรงนั้น เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ขโมยกรีดร้องกระโดดถอยหลังล้มลงกับพื้นเหมือนเห็นอะไรสักอย่างที่น่ากลัวสุดขีดจากนั้นเขารีบลุกขึ้นวิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิตปล่อยเครื่องมือทั้งหมดทิ้งไว้ ต้นยืนตัวแข็งทื่อไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกที่สุดคือ ที่หน้าประตูของเขาปรากฏรอยเล็บข่วนเป็นทางยาวราวกับมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นกระโจนเข้าใส่ขโมย คืนนั้นต้นไม่ได้นอน เขานั่งนิ่งอยู่กลางห้องตาไม่กระพริบจนกระทั่งได้ยินเสียงเบาๆดังขึ้นข้างหู เหมียว เขาหันขวับไปมองรอบห้อง แต่ไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นนอกจากความเงียบและแสงไฟสลัว เขารู้แล้วว่าเหมียวยังอยู่และมันกำลังปกป้องเขา แต่คำถามคือ มันยังเป็นเหมียวตัวเดิมอยู่หรือเปล่า หลังจากคืนที่หัวขโมยบุกเข้ามาและถูกบางสิ่ง ทำให้หนีไปต้นเริ่มแน่ใจแล้วว่าเหมียวยังอยู่กับเขา แต่สิ่งที่เขาไม่แน่ใจคือมันยังเป็นเหมียวตัวเดิมอยู่หรือเปล่า ช่วงนี้ต้นแทบไม่ได้นอนเลย เพราะทุกคืนเขาจะได้ยินเสียงบางอย่างในห้อง เสียงข่วนประตูเสียงฝีเท้าเบาๆบนพื้น และเสียงหายใจแผ่วๆ ที่ดังอยู่ใกล้ๆแต่พอเปิดไฟทุกอย่างก็หายไป แต่สิ่งที่แปลกที่สุดคือเงาของเขาเอง บางครั้งเงาของเขาไม่ใช่แค่เงาของมนุษย์ แต่เหมือนมีอีกเงาหนึ่งอยู่ข้างๆมันดูเล็กกว่า มีหาง และบางครั้งมันก็ขยับเอง วันหนึ่งขณะที่ต้นเดินออกจากห้องเพื่อไปทำงานเขาสังเกต เห็นเพื่อนบ้านห้องข้างๆหญิงชราผมขาวที่เขาไม่เคยคุยด้วยมาก่อน นั่งอยู่หน้าห้องของเธอกำลังเล่นกับแมวสีดำตัวหนึ่ง เธอเลี้ยงแมวเหรอครับ ต้นทักขึ้น หญิงชราเงยหน้ามองต้นดวงตาของเธอดูลึก และเศร้าก่อนจะพยักหน้าเจ้าฉันรักแมวมาก และฉันเห็นว่าเธอเองก็เคยมีแมวใช่ไหม ต้นชะงัก ครับ แต่มันตายไปแล้ว หญิงชรายิ้มบางๆก่อนพูดเสียงเบา แมวที่รักเจ้าของมากๆ บางครั้งพวกมันก็ไม่ยอมไปไหนหรอกนะ โดยเฉพาะถ้ามันยังมีอะไรที่ติดค้าง ต้นรู้สึกหนาวสั่นโดยไม่มีเหตุผล คุณหมายความว่าไง หญิงชราลูบหัวแมวของเธอช้าๆก่อนพูดต่อ ถ้ามันยังอยู่ ก็ถือว่าโชคดีนะแต่ก็ต้องระวังด้วยเพราะบางครั้ง พวกมันอาจจะเปลี่ยนไป ต้นขมวดคิ้ว เปลี่ยนไป ยังไงเหรอครับ หญิงชราเงียบไปสักพักก่อนจะถอนหายใจแล้วพูดว่า สัตว์ที่ตายไปแล้วถ้าอยู่ในโลกนี้นานเกินไป มันอาจจะไม่ได้เป็นตัวเดิมอีกต่อไปแล้ว คืนนั้นต้นพยายามไม่นึกถึงคำพูดของหญิงชราแต่เขากลับฝันประหลาด ในฝันเขาอยู่ในห้องของตัวเองขณะที่เขากำลังนั่งอยู่บนเตียงเสียงข่วนประตูดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังและรุนแรงกว่าปกติ แควกแควก ต้นค่อยๆลุกไปเปิดประตูและทันทีที่เปิด กันรัน เหมียวยืนอยู่ตรงนั้นแต่มันตัวใหญ่กว่าปกติขนของมันดำสนิทเหมือนเงามืดดวงตาของมันไม่ใช่สีเหลืองนวลอีกต่อไปแต่เป็นสีแดงแดงจัดเหมือนเปลวไฟ มันจ้องต้นนิ่งก่อนจะอ้าปากและเสียงที่ออกมาจากปากของมันไม่ใช่เสียงแมวอีกต่อไป มันเป็นเสียงของบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ ต้นสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับเหงื่อที่ไหลท่วมตัว เช้าวันต่อมาต้นพยายามบอกตัวเองว่าเป็นแค่ฝันร้ายแต่เมื่อเขาเดินไปที่ประตูห้อง เขาพบรอยข่วนเต็มไปหมด รอยเล็บที่ลึกและยาวมากกว่าปกติราวกับมีบางสิ่ง พยายามจะเข้ามาหรือไม่ก็พยายามจะออกไป ต้นรู้แล้วว่า เหมียวที่อยู่กับเขาตอนนี้อาจจะไม่ใช่เหมียวตัวเดิมอีกต่อไปแล้ว ต้นเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าสิ่งที่อยู่กับเขาคือเหมียวตัวเดิมหรือเป็นอย่างอื่นที่เขาไม่อาจเข้าใจได้ ตั้งแต่คืนที่เขาฝันเห็นเหมียวในร่างที่แปลกไปเขาเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่น่ากลัวขึ้น เรื่อยๆเงาของแมวที่เคยอยู่ข้างเขาเริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้นบางครั้งเขารู้สึกเหมือนมันจ้องมองเขาจากมุมมืดของห้อง และรอยข่วนบนประตูดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นทุกคืน เขาต้องหาคำตอบ หญิงชราข้างห้องเคยพูดว่าแมวที่รักเจ้าของมากๆบางครั้งพวกมันก็ไม่ยอมไปไหน โดยเฉพาะถ้ามันยังมีอะไรที่ติดค้าง คำพูดนั้นติดอยู่ในหัวของต้นไม่หาย เขาตัดสินใจค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์ที่เขาอาศัยอยู่ผ่านทางอินเทอร์เน็ต และสิ่งที่เขาพบทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว เมื่อสิบปีก่อนเคยมีชายคนหนึ่งพักอยู่ในห้องของต้น และเขาเคยเลี้ยงแมวตัวหนึ่งเช่นกันชื่อของมันก็คือเหมียว แต่เจ้าของเก่าของห้องนี้ไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดีเท่าไหร่นัก ต้นอ่านต่อไปด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ชายคนนั้นฆ่าแมวของตัวเองอย่างโหดเหี้ยม เขาทิ้งมันไว้ใต้พื้นห้องก่อนที่จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หัวใจของต้นเต้นแรงเขาไม่อยากเชื่อสิ่งที่อ่านเลย แต่บางอย่างบอกเขาว่ามันเป็นเรื่องจริง คืนนั้นต้นพยายามไม่นึกถึงเรื่องที่อ่านมาแต่เขากลับได้ยินเสียงที่แปลกประหลาด เสียงข่วนข่วน มันไม่ได้มาจากประตูเหมือนทุกคืนแต่มันมาจากใต้พื้นห้องของเขาเอง ต้นกลืนน้ำลายมองไปที่พื้นซึ่งปูด้วยไม้เก่าๆ และเขาเริ่มสังเกตเห็นว่ามีบางจุดของพื้นไม้ที่ดูไม่ปกติมันเหมือนมีรอยถูกงัดออกมาก่อน เขาค่อยๆเดินไปหาอุปกรณ์งัดแผ่นไม้ออกช้าๆ และเมื่อเขาเปิดพื้นนั้นออก โครก กลิ่นเหม็นเน่ากระแทกจมูกทันทีกลิ่นของซากบางอย่างที่ถูกฝังไว้เป็นเวลานาน และสิ่งที่ต้นเห็นทำให้เขาแทบอาเจียน โครงกระดูกของแมวตัวหนึ่งถูกฝังอยู่ที่นั่นขนของมันยังคงติดอยู่กับซากเล็กน้อย และรอบๆซากนั้น เต็มไปด้วยรอยข่วน รอยข่วนที่เกิดจากการพยายามดิ้นรนสุดท้ายก่อนตาย มันพยายามจะออกมา ต้นตัวแข็งทื่อและในขณะเดียวกัน เหมียว เสียงร้องเบาๆดังขึ้นจากข้างหลังเขา ต้นหันขวับไปมอง และพบกับดวงตาสีแดงเรืองรองจ้องมองเขาอยู่จากเงามืดของห้อง ต้นหันไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยืนอยู่ในเงามืดของห้อง มันดูเหมือนเหมียว แมวของเขาแต่ไม่ใช่เหมียวตัวเดิมอีกแล้ว ดวงตาสีเหลืองนวลที่เคยจ้องมองเขาด้วยความรักถูกแทนที่ด้วยสีแดงฉานที่เหมือนเปลวไฟขนของมันไม่เป็นเงาสวยอีกต่อไปแต่กลับดูยุ่งเหยิง และมืดมิดราวกับกลืนกินแสงรอบตัว เหมียว เสียงร้องแผ่วเบาแต่ครั้งนี้มันฟังดูแปลกไปลึกต่ำ และเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ต้นไม่เข้าใจ ต้นรีบก้มลงไปดูโครงกระดูกแมวที่ขุดขึ้นมามันยังคงมีร่องรอยของการพยายามดิ้นรนก่อนตายภาพในหัวของเขาเต็มไปด้วยความคิดที่ปะติดปะต่อกัน นี่ไม่ใช่เหมียวของเรา นี่คือเหมียวตัวเก่าที่เคยถูกฆ่าตายในห้องนี้ เสียงข่วนเริ่มดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังไปทั่วห้องราวกับมีเล็บนับร้อยกำลังขูดกำแพงเสียงครางต่ำดังขึ้น เรื่อยๆเงาดำของแมวปีศาจขยายตัวใหญ่ขึ้นราวกับจะกลืนกินทั้งห้อง ต้นรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ต้นรีบวิ่งไปหาหญิงชราข้างห้องผู้ที่ดูเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ช่วยผมที เขาหอบหายใจพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หญิงชรามองเขาด้วยสายตาเข้าใจก่อนจะหยิบกำยานและเกลือออกมา เธอไปปลุกมันขึ้นมาใช่ไหม ต้นพยักหน้า ผมแค่ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่นั่น หญิงชราถอนหายใจ ถ้าแมวตายไปด้วยความทรมานและความโกรธวิญญาณของมันจะไม่สงบ และมันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า ปีศาจแมว มันผูกติดอยู่กับสถานที่นี้ และมันจะไม่ไปไหน จนกว่าความแค้นของมันจะถูกชำระ แล้วต้องทำยังไง ต้นถามเสียงสั่น ต้องทำให้มันสงบลงและปล่อยให้มันไปสู่ที่ที่มันควรอยู่ คืนนั้นต้นกลับไปที่ห้องพร้อมกับกำยานและเกลือจากหญิงชรา เขาวางโครงกระดูกของแมวตัวเก่าลงในกล่องไม้เล็กๆจุดกำยานและโปรยเกลือไปรอบๆห้องก่อนจะพึมพำเบาๆ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจรบกวนเธอฉันรู้ว่าเธอเจ็บปวดและฉันจะไม่ปล่อยให้เธอติดอยู่ที่นี่อีก ห้องทั้งห้องเริ่มสั่นเสียงข่วนดังขึ้นจากทุกทิศทางเงาดำพุ่งเข้ามารอบตัวเขาดวงตาสีแดงเรืองรองจ้องมองเขาด้วยความโกรธ เหมียว เสียงร้องสุดท้ายดังขึ้นก่อนที่เงาดำนั้นจะค่อยๆสลายไปกลายเป็นเถ้าถ่านที่ล่องลอยกลางอากาศ และเมื่อเถ้าถ่านสุดท้ายหายไปทุกอย่างก็เงียบลง รุ่งเช้าต้นนำกล่องไม้ที่ใส่กระดูกแมวตัวเก่าไปฝังไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างอพาร์ตเมนต์จุดธูปหนึ่งดอกและหลับตาเงียบๆสายลมพัดผ่านเบาๆและเขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาถูที่ขาของเขา เมื่อลืมตาขึ้นเขาเห็นเงาของแมวตัวเล็กๆเดินวนรอบตัวเขาช้าๆก่อนจะค่อยๆจางหายไปกับแสงแดดยามเช้า เหมียวได้ไปสู่ที่ของมันแล้ว ต้นยิ้มบางๆถึงแม้จะรู้สึกใจหายแต่นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมัน